แล้วตอนนั้นใช่ไหมล่ะที่ประชาชนผมออกแทบตายบอกเฮ้ยกปปสจะไปเชื่อมันนะจะปฏิรูปตำรวจจะปฏิรูปนักการเมืองจะตั้งสภาประชาชนอย่าไปเชื่อเทพนะไปเชื่อเทพนะผมโดนด่าใช่ไหมแต่ท้ายสุดเอาละมาเรียงคิวกันมาขอโทษไอ้พวกเป่านกหวีดเนี่ยกลับข้างละอ่าขอโทษละเที่ยวนั้นแล้วการปฏิวัติรัฐประหารถ้าคุณถามผมมีอีกไหมมีแน่นอนแกอยู่มานานแปดปีและแกคุมกองทัพได้นี่คือหลักการสำคัญมากกว่าคุณทักษิณเนี่ยยังคุมกองทัพไม่ได้บางคนสุขในการไปเที่ยวบางคนสุขในการกิน แต่มีคนมีความสุขในการมีอำนาจและอำนาจนี้อยู่กับคุณมาตั้งแปดปีเก้าปีคุณชี้นกเป็นนกชี้ไม้เป็นไม้อะแล้วคุณจะคิดว่าให้คนงี้สละอำนาจไปเปล่าๆมันก็ไม่ใช่ อย่าไปปฏิเสธเลยว่าไม่มีในอดีตเราก็เคยปฏิเสธมาว่าเอ๊ะไม่มีปฏิวัติแล้วสิบกว่าปีไม่มีแล้วแต่แต่ถ้าเงื่อนไขมันได้แล้วคนปลุกกระแสที่เก่งในอดีตคุณเห็นคนพูดเก่งๆใช่ไหมจูงใจโน้มน้าวคนแล้วก็มีเหตุ ถ้าไม่มีเหตุมันทำไม่ได้หรอกครับ มันต้องมีเหตุ มาในอดีตมันก็มีเหตุนะแล้วก็สังคมไทยเอาด้วย ใช่ไหมทหารจริงๆเนี่ยก็ผมคิดว่าทหารเนี่ยก็มีการเมืองเข้าไปแฝงอยู่ส่วนหนึ่งทหารจะไม่ออกมาหรอกครับถ้าถ้าแบบว่าโอ๊ย ไม่มีอะไรแล้วอยู่ๆว่ามีนิดนิดเดียวแล้วมันจุดไม่ติดแล้วจะออกมา หลังสุดเนี่ยคุณต้องเห็นนะว่าจริงๆเนี่ยสุเทพก็ ไปยืนเรียกเลยนะหน้ากองทัพเลยนะเออไปเรียกหน้ากองทัพแล้วเมื่อไหร่จะออกมาเมื่อไหร่ออกมาเนี่ยคนตายเยอะแยะแล้วนี่นะถึงขนาดนั้นเลย ดังนั้นจะจะไปแยกแยกกองทัพออกเนี่ยคงจะลำบากผมคิดว่ามีโอกาสเยอะมีโอกาสเยอะนะครับที่จะมีการปฏิวัติอีกแล้วจริงๆเนี่ยถ้าเกิดตอนนั้นนะอ่าคุณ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 ด้วยคุณชัชชาติแกเป็นคนที่ประนีประนอมไงอ่าถ้าเกิดมีการปฏิวัติเลยเนี่ยผมในฐานะผู้ว่าเนี่ยผมจะออกไปร่วมประท้วง ใช่ไหมแต่แกก็ไม่พูด เพราะฉะนั้นตรงจุดนี้เป็นจุดที่ดีที่ว่ายังมีคนที่อยู่ในฝั่งตรงข้ามก็เลือกแกด้วยใช่ไหมคือ strategy ของแกเนี่ยวางไว้อย่างนี้แล้วว่าวางแต่ถ้าเกิดเป็น strategy ชัดๆนะงั้นงั้นถ้าอยู่เพื่อไทยเนี่ยก็ต้องพูดอย่างนี้เลยถูกไหมล่ะถ้ามีรัฐประหารเนี่ยผมในฐานะผู้ว่าผมออกร่วมประท้วงเลยซึ่งตรงนี้แกไม่แสดงการไม่แสดงนี้ก็เป็นจุดดีทำให้แกได้คะแนนได้มากขึ้นแต่อย่างที่ผมบอกแหละแกต้องแสดง แกต้องสังเวยอ่ามีคนสังเวยชื่อเสียงในตำแหน่งผู้ว่ามาตั้งเยอะแยะแต่ผมก็เชื่อว่าแกคงจะเอาตัวรอดอยู่นะ เอาตัวรอดอยู่ด้วยภาพลักษณ์แล้วก็เวลาอันที่ไม่มากนักเนี่ยเพราะเวลามันรัฐบาลมันเหลืออยู่ปีเดียวนะไม่ถึงปีปีนึงเนี่ย ก็ก็แกก็อาจจะแสดงภาพลักษณ์ในการทำงานนะอะไรต่อไปนะแล้วก็เพื่อให้เลี้ยงกระแสไปถึงการเลือกตั้งใหญ่ครั้งหน้าเพื่อให้เห็นว่าคุณชาติชาติเนี่ย ฝ่ายประชาธิปไตยเห็นชัดเจนแล้วแลนด์สไลด์ ซึ่งมีผลกระทบไปถึงการเลือกตั้งใหญ่ครั้งหน้าว่าเขาต้องการฝั่งประชาธิปไตยก็ตอนนี้ใครไปอยู่รัฐบาลมันกลายเป็นพรรคมารแหละก็เหมือนสมัยก่อนเนี่ยมีพรรคเทพพรรคมารตอนนี้กลับกันเนี่ยก็คือพรรคเทพเนี่ยนะก็กลายเป็นฝั่งประชาธิปไตยก็ฝั่งของเพื่อไทยนะไอ้ฝั่งนั้นเป็นฝั่งมารไปร่วมกันนะฝั่งเผด็จการซึ่งอะไรมันมันเป็นการเมืองไง จุดไม่ติดหรอกครับเพราะว่าระยะเวลาแปดปีเนี่ยมันนานเกินไปและห้าปีของของของผู้ว่า คุณอัศวินเนี่ยแกก็ช้าเกินไปถ้าถ้าผู้ว่าอัศวินห้าปีเนี่ยแกค่อนข้างมาสัมผัสให้ประชาชนให้เขาเห็นหน้าประชาสัมพันธ์จริงๆแกจะทำหรือเปล่าอันนี้ผมก็ต้องบอกว่าแกอาจจะทำนะแต่ว่าแกอาจจะประชาสัมพันธ์น้อยไปอย่างที่แกพูดเนี่ยผมบอกแกแล้วว่าแกนักนักนักปฏิบัติแกพูดไม่เก่งนะครับซึ่งมามาเริ่มพูดเก่งตอนท้ายๆเนี่ยซึ่งมันก็ไม่ทันใช่ไหมล่ะถ้าห้าปีถ้าแกปรารถนาที่อยู่ต่อเนี่ยแกก็ต้องโชว์ผลงานอยู่ตลอดลงพื้นที่เลยตลอดแสดงเขาเห็นแต่แกอาจจะประชาสัมพันธ์น้อยไป เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นการจุด ที่บอกเนี่ยว่าจะไปจุดนะ ว่า รวมคะแนนโหวตอะไรอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยไม่ติดหรอกครับเพราะว่า คือประชาชนเริ่มเข็ด คำว่าเข็ดเนี่ย ไอ้เข็ดเนี่ยสำคัญนะกูเข็ดแล้ว เข็ดแล้วห้าปีเข็ดแล้วแปดปีเข็ดแล้ว เอาคนกลางๆนี่แหละ ไม่อยากจะนั่นละแล้วก็พอดีว่าอยู่ฝั่งนี้ ไม่ได้อยู่ฝั่งรัฐบาลเรื่องการเมืองเนี่ยเป็นเรื่องปกติธรรมชาติณจุดจุดหนึ่งคนก็ต้องเบื่อ ถ้าคุณทำได้ไม่ดีพอ เป็นเรื่องปกติครับ คุณประยุทธ์เนี่ยอยู่มา แปด เก้า ปีคุณประยุทธ์เกก็ต้องเข้าใจแต่การที่มีอำนาจแล้วมันมีความสุขคือคุณต้องเข้าใจความสุขของคนก่อนนะ ความสุขของคนเนี่ยบางคนสุขในการมีอำนาจไม่ใช่สุขเพราะว่าคุณมีเงินนะบางคนสุขในการไปเที่ยวบางคนสุขในการกิน แต่มีคนมีความสุขในการมีอำนาจ และอำนาจนี้อยู่กับคุณมาตั้งแปดปีเก้าปีคุณชี้นกเป็นนกชี้ไม้เป็นไม้อะแล้วคุณจะคิดว่าให้คนนี้สละอำนาจไปเปล่าๆมันก็ไม่ใช่ดังนั้นอำนาจตัวนี้ที่ที่มีความสุขเนี่ยมันก็จะเป็นกิเลสอย่างหนึ่งที่พระท่านว่าเนี่ยการการมีกิเลสก็คือการมีมีโมหะโทสะคุณประยุทธ์มีอำนาจและถ้าเกิดมีใครเนี่ย ไปทำการขวางอำนาจแกเนี่ย แกก็อาจจะไม่พอใจ ก็เป็นเรื่องปกติคุณลุงสมัยทักษิณสิทักษิณถามว่าตอนนั้นทำอะไรได้โอ้ก็ทำเยอะแยะเหมือนกันนะไม่ใช่ทำน้อยนะ ทำไมแกก็ทำเยอะเหมือนกันนะนะทำให้คนแบบว่ารู้สึกคนไม่พอใจอ่ะ ใช่ไหมจนกระทั่งมันพุ่งปี๊ดเลยแต่ไอ้เที่ยวเนี้ย แกอยู่มานานแปดปีและแกคุม กองทัพได้นี่คือหลักการสำคัญมากกว่า คุณทักษิณเนี่ยยังคุมกองทัพไม่ได้ นี่คือสิ่งสิ่งที่แกล่มสลายถ้าแกคุมกองทัพได้อะแกก็อยู่ได้ ไม่มีปฏิวัติอ่ะ แกคุมไม่ได้นี่ ตัวนี้คือคุมนายทุนได้คุมนักการเมืองได้แต่คุมกองทัพไม่ได้แล้วการปฏิวัติรัฐประหารถ้าคุณถามผมมีอีกไหมมีแน่นอนแต่เขาคงไม่บอกหรอกใช่ไหมเพราะคนไทยมันอย่างเงี้ยเหมือนถ้าคุณไปเลือกตั้งเนี่ยผมเลือกคุณผมเลือกคุณใช่ไหมแต่จริงๆไม่ได้เลือกกูหรอกใช่ไหม คือไม่พูดวันนั้นถามเลยยังไม่บอกเลยบางคนเอาไหมเอ้ยเลือกใครเอ้ยผมผมผม ไม่เลือกดีกว่าผมยังไม่แน่ใจนะแต่จริงๆมีแล้ว ทีนี้การเมืองเนี่ยเขาบอกว่าจะดูว่ารัฐบาลดีไม่ดีเนี่ยอย่าไปดูที่รัฐบาลว่าประชาชนเป็นอย่างนี้ถึงได้รัฐบาลแบบนี้มา แล้วตอนนั้นใช่ไหมล่ะที่ประชาชนผมออกแทบตายบอกเฮ้ยกปปสจะไปเชื่อมันนะจะปฏิรูปตำรวจจะปฏิรูปนักการเมืองจะตั้งสภาประชาชนอย่าไปเชื่อเทพนะไปเชื่อเทพนะผมโดนด่า ใช่ไหมแต่ท้ายสุดเอาละมาเรียงคิวกันมาขอโทษไอ้พวกเป่านกหวีดเนี่ยกลับข้างละอ่าขอโทษละเที่ยวนั้นก็ผมบอกคุณแล้วไงโมหะโทสะในช่วงนั้นน่ะมันถูกปลุกขึ้น เมื่อคุณถูกปลุกขึ้นเนี่ย นักการเมืองมันเดิน เดินเกมก้าว ก้าวหน้ากว่าชาวบ้านไปหนึ่งก้าวสองก้าวชาวบ้านคิดไม่ทันมันหรอกเฮ้ยเขายอมแล้วนะอ่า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 ให้เลือกตั้งใหม่คืนอำนาจประชาชนเฮ้ยไม่พอ มันอย่างนี้ได้ไงมันไม่พอมันทำอย่างนี้ไม่ได้เพราะเที่ยวหน้ามาคุณก็กลับมาอีกดิอ้าวต้องปฏิรูปก่อนเห็นไหม ปฏิรูปก่อนเลือกตั้งอ่าเห็นไหมแล้วคุณทำหรือเปล่า คุณก็ไม่ได้ทำคุณเลือกตั้งมาก็ยังอยู่ต่อเลยเห็นเปล่า ก็เพราะฉะนั้นน่ะ ประชาชนก็เริ่มคิดแล้วเริ่มทบทวนความคิดนี้แล้ว เริ่มมี mindset ว่าเอ๊ตัวนี้มันไม่ใช่เห็นไหม หลังๆมากระแสของสุเทพหมอวรงค์ตกกปปสตก ใช่ไหมจะไปปลุกยังไงให้ใครพูดยังไงมันก็ตก โดยธรรมชาติของมันเนี่ยมัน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 ตกอยู่แล้วแล้วมันก็ตกไป เพราะว่าคุณคุณคุณทำในสิ่งที่มันคือคือประชาชนเห็นไงเห็นผลงานมาเมื่อเห็นผลงานที่คุณทำมามันก็จะกลายเออถ้าคุณทำผลงานดีก็ยังอีกว่ายไปใช่ไหม เพราะที่ผลงานคุณไม่ดีด้วย แล้วคุณก็ไม่ยอมไปด้วยใช่ไหมอ่าคนอื่นจะมาก็ไม่ได้ซึ่งโอเคโอเคล่ะผมเข้าใจ ใช่ไหมคนคนอยู่ในอำนาจอ่ะเขามีความสุขเขาไม่ได้ต้องการให้ใครง่ายๆหรอก ยกเว้นว่าคุณจะเอาปืนมาจี้ขนาดในอดีตประวัติศาสตร์จะต้องเอาปืนจี้เลยถึงจะยอมลงอันนี้ไม่ต้องเอาปืนจี้จะเอาปืนที่ไหนมาจี้มีแต่กูจะจี้มึงอะสิเออ เพราะฉะนั้นแลนสไลด์เนี่ยคือคำพูดลวงเพื่อให้ เกิดความระหวาดระแวงความกลัวผมคิดอย่างนั้น เพราะว่าทักษิณจะพูดอยู่สองคำเท่านั้นตอนนี้พูดเหมือนคนติดอ่างเลยแลนสไลด์แลนสไลด์แลนสไลด์แล้วทำให้คนฝั่งนี้เอ้ยเห็นไหมเห็นไหมผู้ว่าชัชชาติแลนสไลด์ไหม ใช่ไหม นี่แหละเดี๋ยวเที่ยวหน้าแลนสไลด์หนักกว่านี้อีกเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวนี้คุยกันก่อนดีกว่า เอาไหมแล้วยังมีมีใครอีกอะธรรมนัสอีกอะ ใช่ไหมแล้วถ้าธรรมนัสอะเปิดหน้าชนเลยตอนนี้เปิดหน้าชนแล้วใช่ไหมชนให้มันชัดๆไปเลยเนี่ยได้คะแนนยิ่งเยอะ ได้คะแนนเพิ่ม แล้วไหมถ้าคุณมัวแต่แบบให้บิ๊กน้อยปณีประนอมนะเป็นเป็นโซ่ข้อกลางเชื่อมกันอย่างนั้นอย่างนี้โอ้ยไม่ work หรอก ไม่ work หรอกเปิดหน้าชนเลยดีกว่ามึงอภิปรายเที่ยวนี้เอาเลยเองเลยอภิปรายบิ๊กตู่เลย อย่างนี้ที่มันใช่ไหมคือการเมืองบางครั้งอ่ะมันก็ชอบคนที่มันอ่ะมันก็เออเฮ้ยไปสไตล์นี้เลยใช่ไหมไหนก็ไหนๆแล้วเอางี้เลย